สวัสดีครับวันนี้พวกเรามาศึกษาภูมิปัญญาการทำปลาร้าบองที่ศูนย์การเรียนรู้ แม่ของแผ่นดิน ที่บ้านท่าตูมหมู่ห้าตำบลหมูหม่นอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ สวัสดี พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สาขาการจัดงานทั่วไป วันนี้ ได้มาทำ มาศึกษาภูมิปัญญาการทำปลาร้าบองที่บ้านท่าตูมหมู่ห้าตำบลหมูม่นอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันนางวนิดาโคตรศาลาค่ะ ประธาน เอ่อ กลุ่ม ปลาร้าบองท่าตูมค่ะ ถ้าเรียก ชื่อเต็มก็วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านท่าตูม
ครับผมอยากทราบว่า ภูมิปัญญาการทำปลาร้าบองมีจุด เริ่มต้นอย่างไรครับ
เริ่มต้นที่ว่า แม่ขอเว้าอีสานเนาะ เว้าลาวเนาะ
ได้ครับได้
ค่ะ เริ่มต้นจากที่ว่าบ้านเรา เป็นไทเรานี่เป็นคนอีสาน ทุกครัวเรือนต้องกินปลาร้าเป็น เฮ็ดปลาร้าเป็น แล้วก็เรามีแหล่งน้ำธรรมชาติ มีลำห้วยหลวงพาดผ่านหมู่บ้าน ปลาน้อยใหญ่มีน้ำ น้ำยามฝน น้ำหลาก ปลาหลายก็เก็บปลาไว้ หาปลามาก็มาเฮ็ดอาหารเหลือจากทำอาหารแล้วเราก็มา เป็นการถนอมอาหารไว้กินในระยะยาวคือเฮ็ดปลาร้า แต่ปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮ็ดค่ะ แต่ก่อนนี่ คนภาคอีสานน่ะ ความ ความบ่เจริญก็ ก็แม่นเนาะ ความสมัยเก่าก็แม่นว่า เรานี่บ่ได้กินยาก บ่ได้อยู่ยากกินยากคือทุกมื้อนี้ มีปลาร้าอยู่ในไห เก็บผักข้างรั้วข้างสวนมา มาจิ้ม มาลวกจิ้ม มานึ่งปลาจั่งซี้ หาปลามาได้นึ่งปลาตำแจ่วจั่งซี้ก็แล้ว ค่ะ ก็คือ คือกินกันพื้นเพของเราคนอีสาน จากนั้นมา เราก็ มีปลาร้า มีปลาร้าไว้หลายกินบ่เบิด ก็มีบ้านเพิ่นที่บ่มีน้ำบ่มีปลาบ่มีห้วยหลวงคือบ้านเรา บ้านเรามีห้วย เพิ่นก็เอาข้าวมาแลกปลาแดก สมัยก่อน ข้าวมาแลกปลาแดก แล้วเฮ็ดมา มันก็ตามยุคตามสมัยเนาะ จากการแลกกันขอกันกินก็เป็นขายบัดนี้ ขายแต่ก่อนปลาร้าเฮ็ดไว้ ขายได้กิโลละ ห้าบาทสิบบาท แล้ว เฮ็ดจั่งใดสิเพิ่มมูลค่าของ สินค้าเราได้จั่งซี้ ทางหน่วยงานราชการเพิ่นก็มาจัดอบรม มาจัดอบรมมาสอนการถนอมอาหารค่ะ จากการที่เราตำแจ่วนำบ้านเรา กินได้สามมื้อห้ามื้อ เพิ่นก็มาอบรมหาวิชาความรู้มาให้เราก็มาเฮ็ด เฮ็ดหลากหลาย มาตั้งกลุ่ม พาตั้งกลุ่มให้เฮ็ดรวมตัวกันเฮ็ดในคนในชุมชน ก็มาเฮ็ดปลาร้า เฮ็ดขนม หลากหลายหลายอย่าง มันก็บ่ประสบความสำเร็จ แต่ก่อนมันบ่มีตลาด พอมามีสักระยะหนึ่งก็มี เกิดการสนับสนุนของภาครัฐให้มีหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ คือเป็นสินค้าแต่กี้ยังบ่ทันได้ แต่ก่อนยังบ่ทันได้เอิ้น โอท็อป เดะ เอิ้นสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ซะก่อน พ.ศ. สี่สี่สี่ห้า หลังจากนั้นมาจั่งค่อยมาเป็น โอท็อป โอท็อป ก็ทางหน่วยงานราชการก็หาตลาดให้ เราก็ไปขาย ขายได้ ออกงานได้ ขายได้ก็จนมีหน้าร้านถึงทุกมื้อนี้ คือจากการที่เรา เราเพิ่มมูลค่าของสินค้าจากปลาร้ากิโลห้าบาทสิบบาท ทุกมื้อนี้ปลาร้าขายอยู่ ณ ที่ทำการกลุ่มเรากิโลละหนึ่งร้อยบาท มันหลายปีเนาะ จนว่าสิบแปดปี สิบเก้าปีแล้ว เฮ็ดมาจากกิโลละสิบบาทมาเป็นกิโลละร้อย ถ้าเป็นปลาร้าบดแฮ่งร้อยห้าสิบบาท ขายปลาร้าบดเราค่ะ
ปลาปลาที่เรานำมาทำหรือวัสดุที่เรานำมาทำหาได้จากท้องถิ่นหรือว่าจากที่อื่นครับ
ปลา ปลาที่มาเฮ็ดปลาร้า ปลามาจากชุมชนเราในท้องถิ่นเราในสมาชิกในกลุ่ม บ่แม่นได้แต่